ก็ค่อนข้างชัดเจนนะะถึงนาทีนี้เนี่ยถึงแม้ว่าคุณทักษิณจะต้องไปอยู่ที่เรือนจำแล้วแล้วก็ต้องอยู่อย่างน้อยหนึ่งปีเนี่ยนะก็เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่จะพลิกฟื้นพักเพื่อไทยับนะแล้วก็ถึงตัดสินใจกลับมารับโทษเนี่ยนะฮะแล้วก็ถ้าเราดูท่วงทำนองหลังจากที่เอ โดนคำพิพากษาและก็ต้องไปเรือนจำเนี่ยก็ดูเหมือนบรรดาพลพรรคและแม,ม้แต่อย่างที่ว่าคุณอุ้งอิงเองก็ก็ดูไม่ได้ไม่ได้ยอมพ่ายแพ้หรือยอมจำนนยอมหมอบแต่อย่างใดนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เพิ่งโพสต์เพิ่งให้สัมภาษณ์ตอนที่มีคําสั่ง ของสารดีกาแมนหล็กเรียรยาัาการเมืองออกมาเนี่ยว่าดิฉันเองและครอบครัวมีความรู้สึกเป็นห่วงคุณพ่อแต่ก็รู้สึกภูมิใจที่คุณพ่อได้สร้างประวัติศาสตร์มากมายในประเทศ <c oughs> จนมาวันนี้แที่แกไปสะดุดเรื่องว่าก็มีประวัติศาสตร์อีกเรื่องหนึ่งคือมีนายกเป็นนายกคนแรกที่ต้องจำคุกเนี่ยนะฮะ <c oughs> แล้วก็ต่อมาเราก็จะเห็นบรรดาพลพรรคของค่ายทัพเพื่อไทยเนี่ยเขาก็เขาก็ไม่ได้หยุดนะที่อย่างคนที่ค่อนข้างจะ เรียกว่าเต็มเต็มเต็มที่เลยก็คือคุณพี่อ้วนภูมิธรรมเวสยาชัยเนี่ยซึ่งเมื่อวานเก็ก,ก็ให้สัมภาษณ์ในประเด็นที่บอกว่าเดี๋ยวจะไปเยี่ยมค,คุณทักษณิณใช่ไหมฮะแล้วก็บอกว่าส่วนตัวก็ยังเชื่อว่าคุณทักษณิณไม่ได้ทําอะไรผิดตั้งแต่ต้นทางจนถึงปัจจุบันเพียงแต่ถูกกระทําโดยอํานาจนอกระบบซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างกําลังรอการพิสูจน์แล้วก็ยกย่องคุณทักษณิณว่าเป็นนักสู้คนหนึ่ง นะฮะแล้วก็วีรบุรุษด้วยเดี๋ยวก่อนจะถึงวีรบุรุษเ็น <laughs> แล้วก็บอกว่าตอนที่เห็นภาพคุณทักษิณสวมชุดสีฟ้าและถูกกลั่นผมก็รู้สึกสะเทือนใจแต่คุณทักษิณก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าหากจะหลบหนีก็ทําได้เพราะการอยู่นอกประเทศก็ไม่ได้ลําบากแต่การตัดสินใจกลับมารับโทษถือว่ามีความรัชอบต่อตนเองและประชาชนที่กำลังเคารพนับถือในสายตาของผมนี่ฮนะครับคุณทักษิณเป็นวีรบุรุษ บุรุษประชาธิปไตยคนหนึ่งก็คือในสายตาของคุณภูมิธรรมคนอื่นอาจจะมองเหมือนมองต่างได้ผมเนี่ยไปค้นหานะครับว่าคำว่าวีรบุรุษนะครับมันก็จะผมในแวดวงการเมืองเนี่ยนะก็หลายคนก็เกือบลืมไปแล้วแหละก็พูดถึงดรอาทิตย์ดูไรรัตว่าเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตยตอนนั้นท่านเป็นประธานสภาเป็นประธานสภาผู้แทนรัฐก็กรณีคน ยนพลอากาศเอกสมบูรณ์ละหงสมบูรณ์ละหองนั่นคือก็ได้ชื่อว่าเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตยเพื่อที่จะชีะ้เอาละเปลี่ยนชื่อนายกกลางทางเพื่อที่จะหาทางออกให้กับบ้านเมืองก็ไม่มีใครเขาโต้แย้งว่าเป็นอ,อย่างที่มีคนเขาตั้งชื่อให้ท่านหรือเปล่าแต่พอคุณภูมิธรรมเนี่ยมาตั้งชื่อให้คุณทักษินเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตยด้วยเหตุผลของการกลับมาเนี่ยซึ่งมันก็ถูกตั้งคําถามเนี่ย ทันทีที่วันนั้นนะคุณดักษินน่นะวนอยู่กลางทะเลสองสามรอบแล้วก็แล้วก็กลับมาบนะบ,บ,บินวนบินอบินวนนะเครื่องบินบินวนก<ำ>็นคือถ้าไปซะตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยนะไม่ได้เอาตัวรอดคนเดียวนะครับนะคุณคุณปูก็ยังไม่ได้กลับนะฮะแล้วก็พักเพื่อไทยจะไปต่ออย่างไรนะด้วยเหตุผลประการทั้งปวงเนี่ยก็เลยต้องยอมกลับมาเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหนึ่งปี หนึ่งปีตรงนี้หละครับที่กำลังจะถูกขยายผลเพื่อนำมาใช้เป็นปุ๋ยในการหล่อเลี้ยงรรคการเมืองที่ชื่อว่าเพื่อไทยที่กำลังเหี่ยวเฉาเนี่ยให้กลับมาฟื้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับที่ทีมงานภูมิใจใช้ข้อความวันนี้ปลุกผีทักษิณวีระบุรุษประชาธิปไตยวงเล็บ ในสายตาของคุณภูมิธรรมครับนะฮะและ<น>้วดูชีท่าพักประชาชนเนี่ยนะวันก่อนก็คุณองุงยิ่งแกก็ยังคงเป็นหัวหน้าพักแล้วก็ยังยืนหยัดอยู่ก็ยังยืนเราคิดว่าแกคงไม่เอาแล้วไปเลี้ยงลูกดีกว่าเกายังเป็นหัวหน้าพักอยู่นะรอไปพี่กค้อเพราะเพราะยังไงเสียเนี่ยวันหนึ่งนะคุณลุงยิ่งก็อาจจะต้องไปด้วยผลของกฎหมายมวันนี้คำวินิจฉัยสารรั้นูลยังไม่ได้ถูกส่งไปถึงกกตกรกตจะ ต้องคลิกดูเหมือนกับที่คนตั้งข้อ,<พ>อสังเกตไหมบอกปรอว่าจะพักการเมืองว่าคุณอุ้งอิงเนี่ยเมื่อสารวิจัยอย่างนี้ยังมีคุณสมบัติที่จะเป็นหัวหน้าพักการเมืองได้อีกหรือเปล่าถ้าเป็นไม่ได้ก็จบก็ต้องหาคนใหม่มถึงขั้นเป็นลือว่าจะเอาคนนั้นคนนี้มาทีนี้ผมขอกลับไปที่คําว่ารับบุรุษในสายตาของคุณภูมิธรรมอีกนิดน่ยพี่โ็ก็บอกไปแล้ววันนั้นว่าเอ๊ะบอกว่าไม่ได้ผิดใครยัดเยียดนะแปดปีที่ลดเหลือหนึ่งปีอะพี่ก็ที่เราพูดกันเมื่อวานเนี่ อันดับแรกอ่ะไปถามคุณหมอสุรพงษ์เข้าไปนอนในคุกมาแล้วเรื่องของการแก้ไขสัญญาสมบัานอนันนั่ะห้าปีเลยนะครับอ่าน,นั่นก็คือโทรสารนุโทษปล่อยกู้เอ็กซิมให้เอ็กซิมแบงค์ปล่อยกู้ให้กับพ่อมา่ปานนี้ยังไม่ได้คืนเลยสี่พันล้านอันนั้นก็คุกเรื่องหวยบนเดินก็คุกอันนี้คือคดีความที่ทําให้คุณทักษิณต้องมารับทันหลังจากที่หนีไปสิบเจ็ดปีเต็มๆมเพราะฉะนั้นเนี่ยในความหมายตรงเนี้ยท่านจะบอกว่า ใครยักเยยดจะบอกว่าไม่ผิดและนี่คือวีรบุรุษประชาธิปไตยในสายตาของท่านก็เป็นบทสรุปที่ท่านอาจจะมองมุมหนึ่งแต่อีกบางส่วนเขาก็มองส่วนอื่นๆประกอบด้วยว่าคุณค่าตรงนี้นั้นเนี่ยมันมีองค์ประกอบต่างๆแล้วเนี่ยมันเหมาะหรือไม่เหมาะก็สุดแต่จะพิจารณาครับทุกแล้วก็อย่างที่ว่าคําสั่งที่ออกมาเนี่ยมันก็ชัดเจนในตัวของมันนะว่า ว่ามันไม่มีการมาคัดโทษเลยที่ผ่านมาเนื่องจากว่าก็มีการดําเนินการหลายๆอย่างที่จะทําให้ไม่ถูกคุมขังในทันสถานนะฮะแล้วก็มาอยู่ที่ชั้น14ของโรงพยาบาลตํารวจ181วันแล้วหลังจากนั้นก็ขอพักโทษกลับบ้านไปนะฮะ